กันเลย เอ็ม โฟร์ มาใหม่ เฟิร์นไม่ชอบนะ เฟิร์นบอกตรงแล้ว เอ็ม โฟร์ มาใหม่ เฟิร์นจะชอบอันที่สวยๆใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันมันไม่ค่อยสวยเลยอะเราดูแล้วมันแบบเหมือนแบบ เอ็ม โฟร์ ที่มันไม่มี skin แต่มีแสงเฉยๆ แต่ว่าเราเป็นลูกสาว พับจี เพราะฉะนั้น เราก็จะเปิดกันนะครับ ไปกันหรือยังทุกคนจากประสบการณ์ที่เฟิร์นเปิดได้มาเรื่อยๆนะคะ ก็คือเจ็บเจ็บจนบอกว่าตอนนี้เฟิร์นไม่หวังอะไรแล้วนะคะ ต่อให้ พับจี จะทำ skin มาไม่สวยกว่านี้เฟิร์นก็จะเปิดเพราะว่าอะไร พับจี เป็นศาสดาของเรา เลือดของหนูกรีดออกมาเนี่ย อุส พับจี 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 มือนี้มันต้องแบบว่า นำชัยชนะมาให้เราอย่างไรก็ร้อยกล่องสิ เปิดได้สองร้อยตลอด <laughs> ทุกคนร้อยกล่อง let's go หึ หึ โอ้พระเจ้า นี่มันต้องเป็นแบบนี้เลยสเต็ป พับจี สิบกล่องแรกถ้าใครได้ก็คือ ก็คือไม่ได้เล่น พับจี จริงๆ ก็คือหลอก มันต้องแบบนี้แหละ ใครที่เปิดมาสิบกล่องแรกแล้วได้ของม่วงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือบอกเลยว่าเกลือ เชื่อเฟิร์น เฟิร์นเปิดมาเยอะเนาะ skip ปะ no skip คือเฟิร์นบอกว่าถ้าใครที่แบบว่าเปิดกล่องแล้วได้ ได้แบบสิบยี่สิบกล่องแรกได้ ได้ของม่วงก็คือเกลือใช่ไหม ใครที่เปิดมาสิบกล่องแรกแล้วได้ของม่วงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือบอกเลยว่าเกลือ no อ่ะ let's go เอ้ยอุ้ยไม่เอา อุ้ยไม่เอาอ่ะ เอ็ม โฟ รุ่นนะ อยู่ไหนอ่ะ หนูไม่ได้อยากได้อันนี้ พี่ว่า เอ็ม โฟ อันนี้สวยปะเออ ก็ไม่สวยแล้วมากดทำไมวะเฟิร์นกดมาทะทะลึ่งหน้ากดทำไมวะไหนอ่ะ เอ้ยหนูไม่ได้อยากได้อันนี้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้บ้า หมวกหนูก็ไม่ได้อยากได้มึงเอาให้ดีจริงเลยเจ็ดสิบกล่องผ่านไป หนูว่าขอให้ได้ภายในหนึ่งร้อยกล่องอะหนูจะกระโดด หนูจะ twerk หนึ่งเพลงเต็ม หนูจะ twerk สามนาที ให้พวกพี่จับเวลาด้วย ได้กระเป๋า ไม่ได้อยากได้กระเป๋าอะมาทำไมอะ อื คงเด็บไม่สวยอะไม่สวยเลย กระเป๋าปิดเมืองล่ะ อืมไม่สวยเลยอะแต่เปิดอะเพราะว่าเรารัก พับจี น้ำตาพี่เฟิร์นกับกล่องอันไหนเค็มกว่ากัน <laughs> กล่อง กล่อง พับจี เค็มที่สุด Let's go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  โอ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  อุ้ยได้ท้ายอุ้ยเพิ่งได้นะเนี่ยท้ายเนาะเพิ่งได้ท้ายเนาะ เราเพิ่งได้ท้ายมาหนึ่งอันเองอะถือว่ากล่องนี้ก็ ก็แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมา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 แปลว่าแบบเฉยเฉยอู้ได้สองอันอู้ อู้ได้ท้ายสองอันแต่ก็เกลืออยู่ดีอะได้ท้ายสองอันปิ๊ง ท้ายสองอัน ก็ถือว่าไม่แย่นะแบบเฉยๆอะถ้าได้ท้ายสามอันอะก็จะเริ่มดีละ ได้สักสี่แล้วกันอะ <laughs> พูดเล่นๆแต่อยากให้ออกจริงอะได้ไหมยังไงเราก็ไปสุดที่สองร้อยกล่องนะครับทุกคนเออทำไม ยาฮู หมวกนี่มันมาจังเลยเดี๋ยวไปแจกให้ทีมอื่นด้วยเวลาลงไปเล่นอะมาเยอะเกิน อยากได้ปืนจะมี จี เอ็ม คนไหนใจดีได้ยินไหมนะว่าอยากได้ปืนอ่ะอยากได้ skin ปืนไม่สวยแต่ก็อยากได้มันไม่สวยอ่ะแต่เฟิร์นก็อยากได้เพราะเฟิร์นรัก พับจี อ่ะเกมอันดับหนึ่งของประเทศไทยเฟิร์นพูดแค่นี้แหละรักถึงจะให้หนูเปิดสองร้อยกล่องหนูก็รักคนมันรักอ่ะอืมก็คนมันรักไปแล้วอ่ะทำไงอ่ะขอเจ็บกว่านี้ได้ปะขอเกลือกว่านี้ได้ไหมอืมขอเกลือกว่านี้ limit สองร้อยกล่องการันตีได้ปืนใช่ปะขอว่าน
หวัดดีครับวัยรุ่นหล่อเท่
สวัสดีครับพี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สนี่ดีนะเนี่ยมาหนูได้ปืนพอดีเลยอุ้ยร้อยเจ็ดสิบกล่องไม่ถึงสองร้อยกล่องอ่ะ อุ้ยเป็นครั้งแรกเฟิร์สเปิดได้ถึงสองร้อยกล่องอุ้ย พี่ดีใจกับหนูได้เป็นครั้งแรกดีหนูเปิดไม่ถึงสองร้อยกล่องอ่ะอุ้ย อุ้ย อุ้ย เร็วดีใจกับหนูหน่อย <laughs> ดีใจกับหนูหน่อยเร็ววู้ เฮ้ยหนูได้ไม่ถึงสองร้อยกล่องวู้วู้อุ้ยโป โป นาโมฮานานานาโมเรนาโมอาริเย เอาครั้งแรกอะหนูดีใจมากเลยอะ ดีใจแบบดีใจจนน้ำตาไม่เหงียนขึ้นฟ้าไปเลยแบบมันดีใจมาก ดีใจจัดเลย อุ๊ยอุ๊ยใครๆก็ได้แบบนี้อะยกเว้นผมเอาสมน้ำหน้าครับไม่ได้ร้อยเจ็ดสิบกล่อง <laughs> สมน้ำหน้า <laughs> หนูได้ร้อยเจ็ดสิบกล่องน้ำตาจะไหลจริงเปิดมานะสิบกล่องมีกล่องเนี้ยได้ร้อยเจ็ดสิบกล่องนอกนั้นสองร้อยหมดเลยอ่ะ <laughs> เราไปดูกันเลยต้องรีบอัพแล้วไม่หนูไม่อัพอันนี้หรอก <laughs> ใครอยากอัพอัพไปเลยหนูคนนึงอะไม่อัพรัก พับจี นะแต่ไม่อัพปืนนี้หรอกเฮ้ยแต่ถ้าเปิดไปอีกก็ได้เปิดอีกสามสิบกล่องได้ท้ายอีกเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปิดอีกสามสิบกล่องเพื่อได้ท้ายอีกอันหนึ่งแล้วเอาไปอัพปืนอื่นนะคะทุกคนเป็นไงทรยศปะ ไม่เปิดของแกหรอกฉันไม่เปิดหรอกเนี่ยดูดิใครอยากอัพก็อัพเด้อแบบว่าอัพเวลเต็มกับเวลแรกอะรูปลักษณ์ไม่ได้ต่างกันเลยอะเอาอะใช้สองใช่ไหมสองห้า ห้าเก้าเก้าเก้าบวกห้าเท่าไหร่พี่หนูตกเลขช่วยหนูหน่อยสิบสี่ใช่ไหมคะสิบสี่สิบสี่ยี่สิบอันน่ะเราต้องมีท้ายยี่สิบอันนะคะเอาเกรดให้ไม่ได้แตกต่างไปจากเวลหนึ่งอะซึ่งเฟิร์นไม่ทำหรอกนี่ ยาฮู เรามาอัพเอาอันนี้ดีกว่าเอ๊ะแตกต่างกันมากปะ ก็ไม่แตกต่างมากนะก็ไม่อัพหรอก ฮะ ดัดแปลงปืนอันนี้คือจะได้เท่าอุ้ยสวยอยู่นะ เราอัพนี้เลยไหมเราอัพอันนี้เลยปะล่ะเอ้ย อัพมันไหนดีนะไม่พอสักอันเลยว่ะโอ้ชีวิตมีท้ายมาแต่ใช้การไม่ได้ สักอันเลย พระคุณพระเออก็เราก็ไม่ไม่อัพดีกว่าเนาะเปลืองตังค์นะคะกล่องนี้ร้อยเจ็ดสิบกล่องกล่องต่อไปสองร้อยแน่เฮ้อ งั้นเอาไว้ไปรอดูกล่องหน้าละกันใครจะไปรู้เฟิร์นอาจจะเปิดได้ภายในไม่ถึงร้อยกล่องก็ได้ ดีใจมากเลยอ่ะดีใจมากเลย